สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมเราจะมาดูจุดเสียและวิธีตรวจเช็คอาการเสียของ Inverter นะครับ เห็นแบบนี้นะครับทุกคนก็บางคน <laughs> ไม่ใช่ทุกคนสิบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือบอร์ดของเครื่อง Inverter รุ่นไหนนะครับเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับจะอยู่ใน Inverter ตระกูล จำพวกเครื่องฟ้าขาวครับเครื่องฟ้าขาวก็จะเป็นแบบนี้สีอื่นบางตัวด้วยนะครับผมบอร์ดแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอาการเสียกันนะครับ อาการเสียลูกค้าแจ้งมา บอกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูฟิวส์ก่อน อึ๊บอุ้ยหนัก ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าขึ้นติดโค้ด Error 53 นะครับแต่ปรากฏว่านี่ จุดนี้นะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ ไม่น่าจะใช่โค้ด53 หรือ ถ้าตอนแรกติดโค้ด53 นะครับลูกค้าหน้าอาจจะฝืนเปิดเครื่องต่อแบตเข้าฝืนเปิดเครื่องนะครับทำให้ช็อตถึงภาค DC to DC ด้วยนะครับจนกระทั่งช็อตจนฟิวส์ขาดขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับอาการนี้นะครับ อาจจะเป็นเริ่มแรกอาการเสียก็อาจจะติดโค้ด53 นะครับฝืนเปิดเครื่องทำให้ช็อตหนักกว่าเดิม จนฟิวส์ขาดนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเสียกันว่า มันช็อตขนาดไหนถึงฟิวส์ขาดได้อึ๊บ นี่นะครับ นี่ร่องรอยความเสียหายนะ จุดนี้นะครับเครื่องนี้นะครับจิ้งจกเข้านะครับนี่คือรอยจิ้งจกเข้าจุดนี้นะครับจุด high volt ตรงนี้มีไฟสูง ทำให้IGBT ตัวบนนะครับแถวบนช็อต อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับอาจจะมีเกินนั่นเราโดยปกติมันจะเกินครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่นะครับแนะนำให้ถอดออกมาทั้งหมดเลยถอดออกมาทั้ง heat sink เลยนะครับผมจะดูดตะกั่วออกทุกขาแล้วก็ขันน็อต heat sink ยกออกมาทั้งแถบเลยนะครับจุดนี้นะครับIGBT ช็อตเรียบร้อยนะครับเดาว่านะครับอาการเริ่มแรกน่าจะเป็นแค่ IGBT ช็อต นะครับจากจิ้งจกเข้าแล้วลูกค้าอาจจะฝืนเปิดเครื่องทำให้นี่นะครับ เช็คแล้วนะครับช็อตเกือบหมดนะครับแต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะ แต่หลายตัวนะครับผมฝั่ง DC to DC converter นะครับนี่ MOSFET เป็นแถวเลยนะครับผม16ตัวนะครับ เสียเกิน10แน่นอนครับ MOSFET ไม่ต้องห่วง นะครับผมโดยปกติแล้วเสีย10กว่าตัวอยู่แล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าถ้าอาการแบบนี้เราจะเช็คยังไงจุดไหนควรที่จะเช็คหรือว่าจุดไหนจะมีโอกาสเสียบ้างแน่นอน IGBT ต้องถอดออกมาเช็คอย่างที่บอกนะครับ IGBT มีเสียอยู่แล้วนะครับต่อจาก IGBT นะครับพวก R chip อ้าว ทำไมไม่เห็น นะครับพวกชิป ตระกูลชิปเล็กๆพวกนี้นะครับ ไล่เช็คให้หมดนะครับมีเสียแน่นอนนะครับไล่ไปนี่ ยาวไปนะครับชิปพวกนี้ เดี๋ยวผมขอใช้ตัวช่วย นี่ ไล่ไป ไล่ตามชิปไปกล้องผมนี่ก็ ไม่โฟกัสในจุดที่ ต้องการซะจริงๆนี่ ไล่ไปนะครับชิปตัวไหนไหม้ไล่เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ไล่ไปแล้วชุดนี้นะครับ จะเป็นตัวขับหม้อแปลงไดอีกทีหนึ่ง ชุดนี้ต้องไล่เช็คด้วยนะครับที่ว่ามันจะเสียและ นะครับ opto ไล่เช็คให้หมด รวมถึงชุดไฟเลี้ยง opto ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยงบอร์ด จุดนี้ก็ไล่เช็คนะครับ ต่อมานะครับ ลงมาฝั่ง DC บ้าง MOSFET ช็อตแบบนี้นะครับตัวนี้เห็นไหม ไม่เห็น มันไม่โฟกัสไม่เป็นไรจุดนี้ มันจะขนานกันอยู่ 20 โอห์มขนานกลายเป็น 10 โอห์มนะครับ เป็นชิปตัวเล็กมากนะครับตัวนี้ น่าจะเล็กกว่า0805 อีกนะครับ ชิปตรงนี้เปลี่ยนนะครับเห็นไหมอยู่และทีนี้ R10 โอห์มไล่เช็คทุกตัวมี 16 ตัวนะครับ R10 โอห์ม R ขาเกตนั่นเอง ไล่เช็คให้หมดทุกตัวนะครับว่าขาดไหม ถ้า ขาดก็ไล่เปลี่ยนให้ครบทุกตัวนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งต่อมา TR ไดพวกนี้นะครับผมไล่เช็คว่าเสียไหมเสียก็ ไล่เปลี่ยนนะครับผมส่วนมาก อาจจะยังไม่เสียถ้า MOSFET ช็อตนะครับบางทีก็เจอเสียบ้างแต่ยังไงก็ต้องไล่เช็คให้หมดนะครับจุดนี้แล้วก็ มีทรานซิสเตอร์ ที่ขับหม้อแปลงด้วยจุดนี้4ตัวก็ไล่เช็คด้วยนะครับผม มันจะไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะ MOSFET นะ ในจุดนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจกันด้วยนะครับผมอุปกรณ์ ภาคไดทั้งหมดนะครับไล่เช็คให้หมดมีตัวเสียแน่นอนอยู่ที่ว่าจะเสียกี่ตัวนะครับ หลังจากไล่เช็ค ภาคไดเสร็จ ก็ เช็คภาคจ่ายไฟนี่ ชุดนี้เป็นไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับไล่เช็คจุดเสียว่าเสียยังไง ว่าเสียไหมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ อธิบายสอนถึงขั้นว่าเช็คยังไงเสียไหม นะครับเพราะว่ามันจะยาวมากคลิปมันจะยาวเพราะว่ามันหลายจุดมากก็ลองดูไปหลายๆคลิปนะครับอาจจะเข้าใจว่าต้องเช็คจุดไหนบ้างนะครับเพราะว่าคลิปซ่อมเครื่องไฮบริดผมทำไว้หลายคลิปมากนะครับบางคลิปนะครับมีอธิบายว่าวัดสัญญาณยังไงวัดไฟยังไงจุดไหนควรที่จะมีไฟเท่าไหร่ MOSFET วัดยังไงบางทีบางคลิปผมทำลงไว้แล้วนะครับผมก็ลองหากันดูนะครับคลิปนี้ก็มาให้ดูกันคร่าวๆเฉยๆว่าถ้าจิ้งจกเข้าเนี่ยอะไรจะเสียบ้างนะครับและถ้าฝืนเปิดเครื่องแล้วอะไรจะเสียเป็นอย่างต่อมานะครับจุดนี้อาจจะเสียตั้งแต่แรกเลยที่จิ้งจกเข้าจุดนู้นก็เป็นไปได้หรืออาจจะยังไม่เสียตั้งแต่แรกแต่ลูกค้าฝืนเปิดแล้วมาเสียทีหลังก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเครื่องนี้นะครับเสียทั้งสองฝั่ง DC to DC แล้วก็DC to AC inverter เสียทั้งสองชุดนะครับก็จะหนักหน่อยนะครับแต่บางเครื่องจิ้งจกเข้าอาจจะเสียเฉพาะฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง inverter DC to AC IGBT ตัวใหญ่นะครับ แต่นะครับ ส่วนมากถ้าช็อตฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ 50-50 นะครับบางทีรอดบางทีไม่รอดนะครับส่วนมากไม่ค่อยจะรอดนะครับเพราะว่า IGBT ช็อต มันช็อตทันทีทันใดทำให้ตัวนี้มันตัดการทำงานไม่ทัน IGBT บางทีฝั่งMOSFET ฝั่งนี้บางทีช็อตตามไปด้วยนะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ ซ่อม Hybrid Inverter นะครับอาการจิ้งจกเข้าหรือว่าอาการอื่นๆก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้ IGBT ฝั่งนี้ช็อตมันก็จะตรวจเช็คแบบเดียวกันทั้งหมดเลยแบบที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับมันจะตรวจเช็คแบบนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะอาการไหนก็แล้วแต่นะครับผม ฟิวขาดนี่หนักหน่อยนะครับผมฟิวขาดนี่ MOSFET พวก MOSFET ตัวเล็กช็อตแน่นอนนะครับผมถ้าอาการฟิวขาดเนาะ โอเคเดี๋ยว ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้คงไม่ได้สอนซ่อมนะครับเพราะว่า เมมน่าจะเต็มก่อนที่จะถ่ายจบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะนะครับซ่อมไฮบริดนะครับผมก็จะทำลงแบบนี้ทีละคลิปทีละคลิปก็ลองไล่ดูกันหลายๆคลิป แล้วเอามารวมกันก็น่าจะซ่อมเป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ